ลองนึกภาพนะครับ คุณกำลังเดินอยู่กลางทุ่งนาในนครปฐม อากาศร้อนๆ รอบตัวเต็มไปด้วยต้นข้าว มีเพียงเสียงนกร้องและเสียงลมพัดผ่านใบไม้ แล้วทันใดนั้น คุณก็เจอเปลือกหอยทะเลขนาดยักษ์ นอนอยู่กลางทุ่งนา ใช่ครับ เปลือกหอยทะเลไม่ใช่หอยธรรมดาในคลอง แต่เป็นหอยทะเลขนาดใหญ่ ชนิดที่ควรอยู่ในมหาสมุทร อยู่ห่างจากทะเลกว่า 40 กิโลเมตร แล้วมันมาที่นี่ได้ยังไง นี่คือจุดเริ่มต้นของปริศนาที่เราจะไขกันวันนี้ ปริศนาของเมืองโบราณที่ชื่อว่ากำแพงแสน เมืองท่าที่หายไปจากประวัติศาสตร์มานานกว่า 1,400 ปี แต่ทิ้งเบาะแสไว้ให้เราตามหา เรื่องนี้ไม่ใช่นิยาย เป็นเรื่องจริงที่ถูกลืมไปตามกาลเวลา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงเรียกแห่งการผจญภัย วันนี้เราจะพาทุกคนไปไขปริศนาหนึ่งในโบราณสถานที่ลึกลับที่สุดในประเทศไทย ที่นักโบราณคดียังไม่มีคำตอบที่แน่ชัด ก่อนจะไปกันกดติดตามช่องด้วยนะครับ เพราะเราจะพาไปผจญภัยในแดนปริศนาแบบนี้อีกเยอะ มาดูกันก่อนว่า เมืองกำแพงแสนอยู่ไหน ถ้าคุณขับรถออกจากกรุงเทพไปทางตะวันตก ผ่านนครปฐมไปอีกประมาณ 30 กิโลเมตร คุณจะเจอป้ายบอกทางอำเภอกำแพงแสน ส่วนใหญ่คนจะรู้จักที่นี่ในฐานะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน สถานที่เรียนการเกษตร มีชมพูพันทิพย์สวยงาม มีร้านอาหารเด็ดๆ แต่ไม่มีใครรู้ว่า ใต้ดินที่เขายืนอยู่ มีความลับซ่อนอยู่ ความลับของเมืองโบราณที่เคยเจริญรุ่งเรืองในสมัยทวารวดีเมื่อ 1,400 ปีก่อน เมืองที่มีผังแปลกประหลาด มีกำแพงดินและคูน้ำล้อมรอบอย่างสมบูรณ์แบบ และที่สำคัญมันตั้งอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ควรจะเป็นไปได้เลย เพราะถ้าย้อนกลับไปในอดีต ที่นี่คือเมืองท่า แต่ตอนนี้มันห่างจากทะเลไปเป็น 10 กิโลเมตร น้ำทะเลไม่มีทางเข้าถึงที่นี่ได้อีกต่อไป แล้วอะไรเปลี่ยนไป ทะเลถอยหลัง หรือเมืองถูกทิ้งร้าง เรื่องราวของกำแพงแสนเริ่มต้นจากการค้นพบเล็กๆของชาวบ้านในพื้นที่ เมื่อหลายสิบปีก่อน เมื่อชาวบ้านขุดบ่อดินเพื่อทำอิฐ หรือขุดบ่อน้ำ พวกเขามักจะเจอสิ่งแปลกๆอยู่เสมอ เปลือกหอยทะเลขนาดใหญ่ เศษภาชนะดินเผาโบราณ ชิ้นส่วนปูนปั้นที่ละเอียดประณีต บางทีก็เจอพระพิมพ์เก่าแก่ คนในพื้นที่รู้ว่านี่เป็นของเก่า แต่ไม่รู้ว่าเก่าขนาดไหน และมาจากไหน จนกระทั่งนักโบราณคดีเข้ามาศึกษา ถ่ายภาพทางอากาศ และค้นพบความจริงที่น่าตกใจ ใต้ทุ่งนาและป่าไม้ในตำบลทุ่งขวาง มีซากเมืองโบราณนอนหลับอยู่ เมืองที่มีรูปร่างสี่เหลี่ยมมุมมน กว้างประมาณ 750 เมตร มีพื้นที่รวมกันประมาณ 400 ไร่ ล้อมรอบด้วยคูน้ำกว้าง 30 เมตร และกำแพงดินสูงชัน แถมที่น่าทึ่ง มันมีประตูเมืองทั้ง 4 ทิศอย่างสมมาตรสมบูรณ์แบบ ประตูทิศเหนือเรียกว่าประตูท่านางทรง ประตูทิศตะวันออกเรียกว่าประตูท่าพระ ประตูทิศใต้เรียกว่าประตูท่าช้าง ประตูทิศตะวันตกเรียกว่าประตูท่าตลาด ชื่อประตูเหล่านี้บอกอะไรบางอย่าง คำว่าท่าปรากฏอยู่ในทุกชื่อ ท่าหมายถึงท่าเรือ ท่าน้ำ จุดที่เรือเข้าจอด นั่นหมายความว่า เมืองนี้เคยมีทางน้ำเข้าออกทั้งสี่ทิศ ไม่ใช่เมืองบนบก แต่เป็นเมืองท่าที่ล้อมรอบด้วยคูคลอง แล้วใครสร้างเมืองนี้ และทำไมต้องสร้างให้สมบูรณ์แบบขนาดนี้ นักโบราณคดีวิเคราะห์จากโบราณวัตถุที่พบ และสรุปว่า เมืองกำแพงแสนสร้างขึ้นในสมัยทวารวดี ราวพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 หรือประมาณพ.ศ. 1101 ถึง 1600 นั่นคือราว 1,400 ปีมาแล้ว สมัยนั้นภูมิประเทศของภาคกลางไม่เหมือนปัจจุบัน ระดับน้ำทะเลสูงกว่ามาก อ่าวไทยขยายเข้ามาในแผ่นดินลึกกว่าเดิม บริเวณที่ตอนนี้เป็นทุ่งนาเคยเป็นชายฝั่งทะเล และนครปฐมหรือที่เรียกว่านครชัยศรีในสมัยนั้น เป็นเมืองใหญ่สำคัญของอาณาจักรทวารวดี เป็นศูนย์กลางทางการค้าและศาสนา แต่มีปัญหาหนึ่ง เรือสินค้าขนาดใหญ่จากอินเดียและจีน ไม่สามารถแล่นเข้าไปถึงตัวเมืองนครชัยศรีได้โดยตรง เพราะทางเข้ามีคูคลองแคบเข็น เรือใหญ่เข้าไม่ได้ พวกเขาต้องการท่าเรือเป็นจุดรับสินค้าตรงปากทาง และนั่นคือที่มาของเมืองกำแพงแสน นักวิจัยสันนิษฐานว่า เมืองนครชัยศรีสร้างเมืองกำแพงแสนขึ้น เพื่อเป็นเมืองหน้าด่าน เป็นประตูการค้าทางทะเล เรือใหญ่จากต่างแดนจะเข้าจอดที่กำแพงแสน ขนสินค้าลงที่นี่ก่อน แล้วถ่ายโอนไปเรือเล็กที่แล่นต่อไปนครชัยศรีได้ นี่คือเหตุผลที่เมืองนี้ต้องมีกำแพงดินแข็งแรง มีคูน้ำล้อมรอบ มีประตูควบคุมการเข้าออก เพราะนี่ไม่ใช่หมู่บ้านธรรมดา นี่คือคลังสินค้าทางการค้าระหว่างประเทศ จุดที่ทองคำ เครื่องเทศ ผ้าไหม เครื่องประดับ และสินค้ามีค่านับไม่ถ้วนถูกขนถ่ายทุกวัน ถ้าไม่มีการป้องกัน ที่นี่จะกลายเป็นเป้าหมายของโจรสลัด และผู้ไม่หวังดีทันที ดังนั้นผู้ออกแบบเมืองจึงสร้างป้อมปราการที่แข็งแกร่ง วางผังอย่างพิถีพิถัน ทุกอย่างสมมาตร ทุกมุมคำนวณมาอย่างดี นี่คือเมืองท่าที่สร้างขึ้นด้วยความตั้งใจ ไม่ใช่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเมืองนี้เคยร่ำรวย คำตอบอยู่ที่พิพิธภัณฑ์วัดกำแพงแสน เมื่อหลายปีก่อน พระปลัดสุวัฒน์สุชีโว เจ้าอาวาสวัดกำแพงแสน เริ่มรวบรวมโบราณวัตถุที่ชาวบ้านเจอจากการขุดดิน และจัดตั้งพิพิธภัณฑ์เล็กๆขึ้น เมื่อเราเข้าไปดู เราจะเห็นหลักฐานที่น่าทึ่ง ห้องแรกเต็มไปด้วยเปลือกหอยทะเลขนาดใหญ่ เปลือกหอยเหล่านี้หนาหลายเซนติเมตร บางตัวใหญ่จนต้องใช้คนสองคนยก นี่ไม่ใช่หอยน้ำจืด เป็นหอยทะเลแท้ๆ ชนิดที่อาศัยอยู่ในมหาสมุทร การที่พบเปลือกหอยทะเลขนาดนี้จำนวนมาก บอกเราว่า 1,400 ปีก่อน ที่นี่ตั้งอยู่ริมทะเลจริงๆ หรืออย่างน้อยก็มีคูคลองเชื่อมกับทะเลโดยตรง ห้องถัดไปจัดแสดงเศษประติมากรรมปูนปั้นสมัยทวารวดี ปูนปั้นเหล่านี้ไม่ใช่งานหยาบๆ แต่เป็นงานฝีมือสูง มีลวดลายละเอียดประณีต แสดงให้เห็นว่าเมืองนี้มีช่างฝีมือดี มีศิลปินที่เชี่ยวชาญ นั่นหมายความว่าเมืองนี้ไม่ใช่แค่ท่าเรือธรรมดา แต่เป็นเมืองที่มีวัฒนธรรม ศิลปะระดับสูง ส่วนในตู้กระจกอีกด้าน เราจะเห็นภาชนะดินเผาหลายสมัย มีทั้งเครื่องถ้วยสมัยบ้านเชียง หม้อน้ำขนาดใหญ่ ไหดินเผา จานชาม ที่มีทั้งแบบเรียบง่ายสำหรับคนธรรมดา และแบบตกแต่งสวยงามสำหรับคนรวย การที่พบภาชนะดินเผาหลายสมัย บอกว่าเมืองนี้มีผู้คนอาศัยอยู่ต่อเนื่องยาวนาน ไม่ใช่สร้างแล้วทิ้งไปทันที นอกจากนี้ยังมีเครื่องทองเหลืองต่างๆ เครื่องจักสาน เครื่องใช้ในครัวเรือน ที่บอกเล่าถึงชีวิตประจำวันของผู้คนในเมือง แต่ที่น่าสนใจที่สุดคือพระพุทธรูปและพระพิมพ์หลายยุคหลายสมัย มีทั้งพระพุทธรูปสมัยทวารวดี สมัยลพบุรี สมัยอยุธยา และแม้แต่สมัยรัตนโกสินทร์ นี่บอกว่าแม้เมืองจะร้างไปแล้ว แต่พื้นที่นี้ยังคงมีคนมาใช้งาน มีการสักการะต่อเนื่อง เมืองอาจตายไปแล้ว แต่ความศักดิ์สิทธิ์ยังคงอยู่ เมื่อเรารวบรวมหลักฐานเหล่านี้เข้าด้วยกัน เราจะเห็นภาพชัดเจนขึ้น 1,400 ปีก่อน เมืองกำแพงแสนเป็นท่าเรือคึกคัก มีเรือใบจากอินเดียเข้ามาขายเครื่องเทศ ผ้าไหม เครื่องประดับ มีเรือจากจีนนำเครื่องถ้วยและสินค้าฟุ่มเฟือยมาขาย
พ่อค้าจากนครชัยศรีนำข้าว ผลไม้ เครื่องหอม และทรัพยากรท้องถิ่นมาแลกเปลี่ยน เมืองนี้เป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างสองโลก ระหว่างทะเลกับแผ่นดิน ระหว่างอินเดียกับจีน ระหว่างความมั่งคั่งกับอำนาจ ท่าเรือแห่งนี้เป็นหัวใจเต้นของการค้าขายในอาณาจักรทวารวดี แล้วความสัมพันธ์ระหว่างกำแพงแสนกับนครชัยศรีเป็นอย่างไร ถ้าเปรียบให้เห็นภาพ นครชัยศรีหรือนครปฐมในปัจจุบัน เป็นเหมือนบ้านใหญ่ เป็นที่ประทับของกษัตริย์ เป็นศูนย์กลางทางการเมืองและศาสนา มีวัดวาอารามใหญ่โต มีพระปฐมเจดีย์ที่สง่างาม แต่เมืองใหญ่ก็มีปัญหาหนึ่ง มันอยู่ลึกในแผ่นดิน ห่างจากทะเลเกินไป ในขณะที่กำแพงแสนเป็นเหมือนประตูบ้าน เป็นด่านหน้า เป็นจุดที่รับแขกจากต่างแดนก่อน เรือสินค้าจากอินเดียและจีนจะเข้ามาจอดที่กำแพงแสน ขนสินค้าลง ตรวจสอบ เก็บภาษี จากนั้นสินค้าจะถูกจัดส่งต่อนครชัยศรีผ่านคูคลองสายเล็ก ในทางกลับกัน สินค้าจากนครชัยศรีจะถูกส่งมาที่กำแพงแสน รอเรือใหญ่เข้ามารับ แล้วขนส่งออกไปต่างประเทศ กำแพงแสนเป็นเหมือนปากทาง เป็นประตูสู่ความมั่งคั่ง เป็นจุดที่เชื่อมโยงอาณาจักรทวารวดีกับโลกภายนอก นี่คือเหตุผลที่เมืองนี้ต้องแข็งแรง ต้องมีกำแพงดินสูง มีคูน้ำลึก มีการควบคุมอย่างเข้มงวด เพราะถ้ากำแพงแสนถูกโจมตี ความมั่งคั่งของทั้งอาณาจักรจะได้รับผลกระทบ ถ้ากำแพงแสนล่มสลาย ทวารวดีจะสูญเสียประตูการค้าทางทะเล ดังนั้นทั้งสองเมืองจึงเหมือนพี่กับน้อง เหมือนหัวใจกับปอดขาดกันไม่ได้ นครชัยศรีให้อำนาจทางการเมือง ให้ความชอบธรรม ให้ความคุ้มครอง กำแพงแสนให้ความมั่งคั่ง ให้การค้าขาย ให้การเชื่อมต่อกับโลกภายนอก ตราบใดที่ทั้งสองเมืองยังอยู่ อาณาจักรทวารวดีก็เจริญรุ่งเรือง แต่เมื่อหนึ่งในนั้นล้ม อีกเมืองก็จะตามไปด้วย
แล้วเกิดอะไรขึ้น ทำไมเมืองที่เจริญรุ่งเรืองจึงร้างไป นี่คือคำถามที่ยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัด แต่มีสมมุติฐานที่น่าสนใจหลายข้อ สมมุติฐานแรก ระดับน้ำทะเลเปลี่ยนแปลง ตลอดพันปีที่ผ่านมา ระดับน้ำทะเลไม่ได้คงที่ บางยุคสมัยน้ำทะเลสูง บางยุคสมัยน้ำทะเลลด ราวพุทธศตวรรษที่ 16 ระดับน้ำทะเลในอ่าวไทยเริ่มลดลง ชายฝั่งถอยออกไป พื้นที่ที่เคยเป็นทะเลกลายเป็นที่ราบ พร้อมกับนั้น ตะกอนจากแม่น้ำต่างๆ ไหลลงมาสะสม ปากอ่าวตื้นเขิน คูคลองที่เคยลึกกลายเป็นตื้น เรือใหญ่ที่เคยแล่นเข้ามาได้ ตอนนี้แล่นเข้ามาไม่ได้อีกต่อไป และเมื่อเรือเข้าไม่ได้ เมืองท่าก็สูญเสียความหมาย สมมุติฐานที่ 2 เส้นทางการค้าเปลี่ยนไป
ในอดีตเส้นทางการค้าทางทะเลผ่านอ่าวไทยขึ้นมา แต่ต่อมาพ่อค้าอาจพบเส้นทางใหม่ที่สะดวกกว่า หรือเมืองท่าอื่นที่ดีกว่า เมื่อเรือไม่เข้ามา การค้าก็ตกต่ำ เมืองก็เริ่มเสื่อม สมมุติฐานที่ 3 อำนาจทวารวดีอ่อนแอลง ราวพุทธศตวรรษที่ 16 อาณาจักรขอมเริ่มแข็งแกร่ง เริ่มขยายอิทธิพลเข้ามาในแถบนี้ อาณาจักรทวารวดีอ่อนแอลง เมืองต่างๆ เริ่มตกอยู่ภายใต้อำนาจของขอม เมื่อศูนย์กลางอำนาจเปลี่ยนไป เมืองเล็กๆ อย่างกำแพงแสนก็สูญเสียความสำคัญ ไม่มีใครมาดูแล ไม่มีใครซ่อมแซม กำแพงดินทรุดโทรม คูน้ำตื้นเขิน ผู้คนค่อยๆอพยพออกไป และในที่สุดเมืองก็ร้าง ธรรมชาติเข้ามาปกคลุม ต้นไม้ขึ้นทับกำแพง หญ้าขึ้นบนถนน เมืองกลายเป็นป่า และเวลาก็ลืมมันไปตามกาลเวลา จนกระทั่งชาวบ้านสมัยใหม่ขุดบ่อดิน แล้วเจอเปลือกหอยทะเลกลางทุ่งนา สิ่งที่น่าสังเกต กำแพงแสนร้างไปพร้อมๆกับนครชัยศรีเสื่อมลง เหมือนที่เราบอกไว้ตอนต้น ทั้งสองเมืองเหมือนพี่น้องกัน เมื่อหนึ่งตายอีกคนก็ตามไป วันนี้ถ้าคุณไปเยือนเมืองเก่ากำแพงแสน คุณจะเจออะไร คุณจะเห็นค่ายลูกเสือกลางป่า มีเนินดินสูงสูงต่ำต่ำ มีสระน้ำเก่าแก่ มีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่น โดยเฉพาะป่าตะโกนาที่ขึ้นหนาแน่น ถ้าคุณเดินรอบเมือง คุณจะเห็นคูน้ำและกำแพงดินที่ยังคงสภาพชัดเจน แม้จะผ่านมา 1,400 ปี ถ้าคุณบินโดรนขึ้นไปมองจากบน คุณจะเห็นรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมมนที่สมบูรณ์แบบ เห็นประตูทั้งสี่ทิศ เห็นผังเมืองที่วางไว้อย่างพิถีพิถัน และถ้าคุณหลับตาลง คุณอาจได้ยินเสียงคลื่น เสียงเรือใบ เสียงพ่อค้าต่อรองราคา เสียงคนขนสินค้า เสียงระฆังจากวัด เมืองที่เคยคึกคัก ตอนนี้เงียบสงบ แต่ความยิ่งใหญ่ในอดีตยังคงอยู่ ฝังลึกอยู่ใต้ดิน รอคอยให้ใครสักคนมาขุดค้น มาเรียนรู้ มาเล่าต่อ ถ้าคุณอยากสัมผัสเศษเสี้ยวของอดีต แวะไปพิพิธภัณฑ์วัดกำแพงแสนได้ครับ อยู่ห่างจากเมืองเก่าประมาณ 1 กิโลเมตร ที่นั่นคุณจะได้เห็นเปลือกหอยทะเลที่พิสูจน์ว่า ที่นี่เคยเป็นท่าเรือจริง ๆ คุณจะได้เห็นเศษปูนปั้นที่บอกว่าช่างฝีมือสมัยทวารวดีเก่งแค่ไหน คุณจะได้เห็นภาชนะดินเผาที่เล่าเรื่องราวของผู้คนที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่ และบางทีคุณอาจรู้สึกได้ว่า ความยิ่งใหญ่ของมนุษย์นั้นไม่ได้อยู่ที่การสร้างที่อยู่ตลอดกาลแต่อยู่ที่การปรับตัว การเปลี่ยนแปลง และการยอมรับว่าทุกอย่างมีวันต้องจบลง เมื่อทะเลถอยหลัง เมื่อเส้นทางเปลี่ยนไป เมื่อเวลาไม่เป็นใจ แม้แต่เมืองที่ยิ่งใหญ่ก็ต้องจากไป นี่คือบทเรียนจากกำแพงแสน เมืองท่าที่หายไป แต่ความทรงจำยังคงอยู่ ใต้ดิน ใต้ต้นไม้ ใต้สายลม และในหัวใจของผู้ที่ยังจดจำ